สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปังก็จะมารีวิวเครื่องล้างแปรงแล้วก็ปั่นแห้งแปรงได้ภายใน 20 วินาทีเท่านั้นเองเร็วมากๆเลยนะคะและอยากจะบอกว่ามันฮอตมันป๊อปมากๆถ้ามันไม่ป๊อปมันก็ไม่มีของก๊อประบาดขนาดนี้นะคะดังนั้นคลิปนี้ขอมาเตือนภัยกันด้วยนะคะของแท้นะคะต้องเป็นยี่ห้อนี้เลยนะคะจาก StylPro นะคะเป็นแบรนด์จากอังกฤษนะคะเป็นเครื่องแรกของโลกเลยนะคะซึ่งคิดค้นโดยคุณทอมนะคะวันนั้นไปเจอคุณทอมมาด้วยนะคะในงานเปิดตัวของเขาแล้วแบบ เฮ้ยเขาแบบพยายามมากเลยนะเขาแบบมีการคิดค้นแล้วก็ทดลองแบบนานมากเลยนะกว่าจะได้เจ้าเครื่องนี้มานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องของแท้นะคะมีอะไรบ้างหลักการทำงานเป็นยังไงบ้างนะคะไปชมกันเลยค่ะก่อนอื่นเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะคะว่าในกล่องนี้เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะคู่มือนะคะอันนี้เป็นภาษาไทยนะคะมาให้แล้วนะคะเพราะว่าเครื่องนี้นำเข้ามาแล้วนะคะในประเทศไทยนะคะราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 3,900 บาทนะคะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ายังมีโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะคะแล้วก็แถมน้ำยาล้างแปรงด้วยนะคะยังไงก็ลองไปดูกันแล้วกันเนาะข้างในนี้นะคะอย่างแรกเลยนะคะก็จะมีตัว StylPro Bowl นะคะตัวนี้มันไม่ใช่พลาสติกธรรมดานะแต่ว่ามันเป็นวัสดุอะไรบางก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าในงานเนี่ยเขาเขวี้ยงลงที่พื้นแบบพื้นซีเมนต์อะพื้นกระเบื้องอะ เขวี้ยงลงไปปุ๊บมันกระเด้งกลับมาเลยคือมันไม่แตกนะคะมันมีความแบบทนทานมากๆน้ำหนักเบามากๆนะคะถัดไปนะคะอันนี้คือหัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือตัว device ของเขานั่นเองนะคะห้ามหายอ่ะตัวนี้ห้ามหายนะมันเป็นชิ้นเล็กๆแนะนำว่าให้เสียบมันไว้ด้วยกันเลยนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นด้ามนะคะซึ่งจะมีมอเตอร์ในการหมุนนะคะนี่แล้วก็มีไฟด้วยนะคะแบบถ่านนะคะจะเป็นถ่าน 3A 2 ก้อนนะคะแต่สิ่งที่แตกต่างจากของปลอมนะคะนั่นก็คือตัวมอเตอร์นั่นเองนะคะอย่างที่บอกว่ามันเป็นแกนสำคัญเลยนะคะเพราะว่าเครื่องของ StylPro นะคะคุณทอมเขาคิดค้นมาแล้วนะคะว่ามันจะต้องหมุนด้วยความเร็วกี่รอบต่อวินาทีมันถึงจะปั่นแปรงได้สะอาดและแปรงไม่พังนะคะเขาได้มีการวิจัยมาแล้วแต่ของจีนไม่จ้าของจีนคือปั่นไปเลยปั่นแรงๆไปเลยนะคะให้มันแบบแรงๆไปนะคะดังนั้นเนี่ยขนแปรงของเราอาจจะพังได้นะคะแล้วก็ไม่ปลอดภัยอ่ะ แค่นั้นแหละนะคะก็ซื้อของแท้เถอะนะคะเขาวิจัยมาแล้วนะคะขนแปรงไม่พังนะจ๊ะถัดไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าคอล่านะคะก็คือจะเป็นแกนต่อแปรงของเรานะคะมีทั้งหมด8ขนาดไม่ว่าแปรงของเราจะขนาดไหนนะคะสามารถเสียบเข้าไปนะคะแล้วก็ต่อกับเครื่องนี้ได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มันไม่ได้แถมมาในกล่องนะคะแต่รู้สึกว่าช่วงที่เขาเปิดตัวช่วงใหม่ๆนะเขาแถมด้วยนะคะแต่เป็นขนาด50 มิลนะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะนั่นคือตัวน้ำยาล้างแปรงนะคะชิ้นนี้เนี่ยต้องได้มาในงานนะคะก็เป็นตัว full size นะคะ150 มิลลิลิตรนะคะในเมืองไทยเนี่ยจะพร้อมจำหน่ายประมาณเดือนตุลาคมนะคะตัวนี้เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 650 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าใช้ปริมาณการใช้ 1 ครั้งคือน้อยมากนะคะ ประมาณ 10 มิลเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ใช้ได้ 15 ครั้งก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ ก็น้ำยาตัวนี้นะคะ จะแตกต่างจากน้ำยาล้างแปรงทั่วๆไปนะคะ ตรงที่ว่ามันไม่ใช่แอลกอฮอล์นะคะ สังเกตนะน้ำยาล้างแปรงของแทบจะทุกยี่ห้อที่บังเคยใช้มา จะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งแรกๆเราใช้เราก็ว่ามันก็ดีนะ มันก็แบบใช้ได้ดีนะ แต่ทำไมใช้ไปใช้มาแล้วแบบแปรงของเรามันดูกระด้างขึ้นนะคะ หรือว่าแปรงของเราขนมันหักขึ้นนะคะ นั่นก็คือเป็นฤทธิ์ของแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะจะเป็นสารสกัดจากจมูกข้าวนะคะ น้ำมันองุ่นนะคะ แล้วก็ argan oil ซึ่ง argan oil ตัวนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้นะคะ ว่าบำรุงผิวของเราก็ดีนะคะ แล้วก็บำรุงพวกเส้นขนเส้นผมของเราด้วยนะคะทำให้มันอ่อนนุ่มขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของแปรงของเราได้ด้วยนะคะ ซึ่งน้ำยาขวดนี้นะคะ ก็ผ่านการรับรองมาแล้วนะคะ ว่าขจัดแบคทีเรียได้มากถึง 99.7% เลยนะคะ สามารถทำความสะอาดแปรงของเราได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องล้างน้ำออกนะคะแล้วมันก็มีหนึ่งคำถามที่แบบโดนถามเยอะมากนะคะ ตอนที่ต้องไปไลฟ์นะคะ นั่นคือว่าเฮ้ยเราใช้น้ำยาตัวนี้แล้วมันไม่ต้องใช้น้ำเปล่าล้างต่อหรอ แล้วแปรงของเราจะสะอาดจริงหรอ จะไม่เป็นสิวหรออะไรอย่างนี้นู่นนี่มากมาย ไปถามเขามาให้แล้วนะคะ คือหลักการทำงานของน้ำยาล้างแปรงตัวนี้กับน้ำยาล้างแปรงของแบรนด์ทั่วๆไปไม่เหมือนกันนะคะ ของแบรนด์ทั่วๆไปมันจะคล้ายๆลักษณะสบู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องไปล้างน้ำเปล่าต่อ แล้วก็ตากแปรงให้แห้ง เพื่อให้มันสะอาดจริงๆ แต่ว่าตัวนี้นะคะ ใช้หลักการล้าง oil ด้วย oil นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็น oil ทีนี้เนี่ยมันจะไปเคลือบเส้นขนแปรงของเรา แล้วก็ปั่นด้วยมอเตอร์ตัวนี้ที่มีความปั่นที่พอเหมาะของมันนะคะ มันจะสลัดคราบออกไปนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องล้างแปรงซ้ำเลยนะคะ แล้วจากที่เขาวิจัยมาแล้วนะคะ คือแปรงของเราเนี่ยขจัดแบคทีเรียไป 99.7% คือสะอาดแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดสิวด้วยนะคะ หลายคนที่ไม่ได้ล้างแปรงเลยนะคะ เสี่ยงมากๆเลยนะคะ กับการเป็นสิวนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบแหล่งสะสมแบคทีเรียนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือโรคตาแดง อันนี้ภัยใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าเราเกริ่นกันมานานมากแล้วนะคะ คงพอเข้าใจคอนเซปต์ของเครื่องล้างแปรงตัวนี้แล้ว เราไปทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามันสะอาดจริงไหมแล้วมันใช้ยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแปรงปัดแป้งนะคะ ที่มันเป็นขนสังเคราะห์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นแปรงกันตัวนี้แบบไม่ได้ล้างมาแบบ 2 เดือนได้แล้วมั้งอะไม่ค่อยได้ใช้ด้วย ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใช้น้ำยาของ StylPro ตัวนี้นะคะ เทลงไป นี่ค่ะ ใช้แค่ประมาณนี้ก็พอนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูที่ตัวด้ามตัวนี้กันนะคะ เราเลือกแปรงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมา fitting แปรงของเราก่อนนะคะ ว่าใส่ได้ประมาณกับอันไหนอันนี้ใส่ได้พอดีนะคะ ตัวนี้เราก็ดึงขึ้นมาปั๊บเสร็จแล้วเนี่ยก็ต่อกับอันนี้ค่ะ ถ้าสมมุติมันเป็นแปรงที่มันเป็นขนสังเคราะห์นะคะ เราสามารถแช่ได้นานนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะนี่ค่ะ เราทำการจุ่มมันลงไปก่อนแบบนี้ 1 2 โอ้นี่จุ่มไปนี่คือแบบ น้ำหายไปหมดเลย นะคะ น้ำโดนดูดหายไปหมดเลย เราเทน้อยไปหรือเปล่าสำหรับแปรงแป้งนะคะ เดี๋ยวลองปั่นกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นการเปิดสวิตช์นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่า มันมีความแบบ ปั่น แปรงของเราใหญ่มาก น้ำที่เมื่อกี้หายไปเห็นไหมคะมันหลุดออกมาหมดเลยนะคะ เสร็จแล้ว เฮ้ยมันไม่กระเด็นมันไม่แบบอะไรเลยนะ นี่ ไม่กี่วิค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่สดๆเลยถัดไปนะคะเป็นชิ้นปราบเซียนดีกว่านะคะสำหรับแปรงลงรองพื้นนะคะที่มันแบบ อุ้ยมันแข็งมากอันนี้เพราะว่าต้องใช้แล้วต้องไม่ได้ล้างมา2วีคนะคะคือใช้แล้วก็แบบทิ้งมันไว้อะ แปรงแบบสกปรกมากเลยนะคะตัวนี้เราก็เสียบเข้าไปแบบนี้พับเข้าไป เสร็จแล้วก็จุ่มค่ะ นี่ค่ะจุ่มๆมันไปสักนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นขนสังเคราะห์ไม่ต้องกลัว ไม่กระเด็นนะคะไม่กระเด็นปั่นแห้งพอละ นี่คือขั้นตอนการปั่นแห้ง ถ้าพอแล้วก็ปิดนี่ค่ะ โอเค เป็นอย่างไร เอาให้ดูสดๆ แปรงถัดไปนะคะก็เป็นแปรงที่ต้องใช้มานานมากเลยน่าจะประมาณ10ปีแล้วนะคะแล้วก็เป็นแปรงที่ต้องชอบมากๆมันเป็นขนกระรอกนะคะตัวนี้ค่อนข้างบอบบางมากทีเดียวนะคะจาก RMK นะคะ ก็ราคาก็สูงประมาณนึงนะคะมาเดี๋ยวเรามาล้างแปรงกันนะคะ ถ้ามันเป็นลักษณะขนแปรงที่บอบบางเบอร์นี้นะคะก็แนะนำว่าจุ่ม นี่ค่ะ1 2 3โอ้แค่จุ่มนะคะมันก็ละลาย makeup ออกมา ประมาณนึงแล้วนะ1 2 3 4 5พอ นี่เราก็สะอาดเลยด้วย ถัดไปนะคะบ้องจะใช้แปรงที่บ้องรักมากๆเลยมันเป็นแปรงหัวใจซึ่งสลักชื่อด้วยนะคะของโคยูโดะนะคะนี่สั่งมาจากญี่ปุ่นนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเสียทรงมากน้อยแค่ไหนนะคะหลายคนกังวลมากเลยเรื่องแปรงจะเสียทรงไหมอะไรอย่างนี้นะคะมาทำให้ชม 1 2 3 4 5แล้วก็เปิด 1 2 3 4 5ยกขึ้น 1 2 3 4 5แล้วก็ปิด ปึ๊บ แห้งแล้วหัวใจของเราก็ยังเป็นหัวใจอยู่นะนี่เราก็สะอาดกริบเลยสามารถใช้งานต่อได้เลยนะคะนี่ ลองกันที่แปรงลงรองพื้นอันนี้ดีกว่านะคะเป็นแปรงของ MAC นะคะ นี่ค่ะสะอาดพร้อมใช้เลยนะคะ มาสรุปปิดท้ายนะคะสำหรับเจ้าเครื่องล้างแปรงนะคะจาก StylPro นะคะก็เป็นเครื่องที่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะแล้วก็ประหยัดเวลาในการล้างแปรงของเราอย่างมากเลยนะคะก็คือคุ้มมากๆเลยอ่ะคือเนี่ยแบบหุยล้างแปรงให้สะอาดได้แบบ เป็นกำๆเลยอะในระยะเวลาแค่แบบไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะคะคือถ้ามันเป็นขนสังเคราะห์เราก็สามารถใช้ได้ถึงประมาณแบบ20วิได้เลยนะคะส่วนถ้ามันเป็นขนแท้นะคะก็ใช้ให้มันแบบเบากว่านั้นนิดนึงนะคะก็อย่างประมาณสัก 5-10 วินาทีก็เพียงพอแล้วนะคะสามารถใช้ได้ทั้งขนสังเคราะห์แล้วก็ขนแท้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งคำถามที่โดนถามเยอะมากๆเลยนะคะว่าจำเป็นจะต้องใช้ตัวน้ำยาตัวนี้อย่างเดียวหรือเปล่านะคะอันนี้เนี่ยจากการที่สอบถามกับทางผู้คิดค้นนะคะเขาก็บอกว่าก็ควรที่จะใช้น้ำยาของเขานะคะเพราะว่าคอนเซปต์เนี่ยมันมากับเครื่องตัวนี้นะคะดังนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยไปใช้น้ำยาตัวอื่นที่มันเป็นสบู่ที่มันเป็นแอลกอฮอล์นะคะขนแปรงมันก็อาจจะเสียได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าใช้น้ำยาพวกนั้นต้องล้างน้ำซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ ไม่ได้รวดเร็วมันก็ไม่ได้สะดวกสบายอะไรแบบนี้ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้น้ำยาของเขานะคะแค่ไม่กี่วินาทีก็สามารถล้างแปรงได้จบเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องล้างน้ำเปล่าต่อนะคะอันนี้ก็คือคอนเซปต์ของตัวที่ล้างแปรงจาก StylPro ค่ะสำหรับใครที่แบบมีคำถามหรือว่าอะไรที่อยากจะรู้นะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้หรือว่าจะทางหน้า Facebook เองก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ